คนที่พี่จะซื้อชัวร์ไม่มีเขาไม่นี่เขาไม่ใช่คนนั้น
อะไรอ่ะมันต้องเอาพวกการ์ดเก้าเก้าเข้าไปด้วยเหรอพี่
ใช่ต้องเอาไปด้วยมั้ง
ได้พวกเก้านี่ก็เหี้ยคนดู
เอริกเทนฮาร์ดมอบของขวัญวันเกิดให้แอนโทนีส่งลงในนาทีที่เก้าสิบเก้า
กูเอามั่วเลยแล้วกันอะ มึงจะมามึงก็มาว่ะ เอาลุงผมเปิดแล้วนะลุง
อืม มาอยู่ละล้านล้าน
ไป ขอร้อยสิบเก้า ไม่ผมไม่ได้อยากได้นั้นล้านผมอยากได้ร้อยสิบเก้า โปรตุเกส แอล บี จอเออเอ้ยได้โย อะไรโยทั้งนั้นอ่ะ ฮ่า ฮ่า ป่วย อีเหี้ย
ดูดิกี่กี่เปอร์เซ็นต์อะ
ผมได้แค่นี้
ลองดูดิแล้วพอร์ตอะ บอลเลยกูบอกให้เติมหมื่นหนึ่งยังมีสิทธิ์ลุ้นกว่าเยอะเลย
โอ้ไม่คุ้มตีอย่างเงี้ยชิบหายหมด ว่าเนี่ยผมขาดเอ็มแค่นิดเดียวเอง
เอาเฮอะมึงไอ้นี่เฮอะ มึงก็ อีกสักหมื่นกัดฟันเลยจะเป็นไร
คนดูดึงไอ้ตัวนี้ไปดิ น้อง มีใครจะเอาไปใช้ไหมตัวนี้เอามันไปนะจะเอาเอ็มมาตี
ขาดเท่าไหร่เอาเอวะ
เนี่ยลงผมได้ตัวนี้มาตัวเดียวหกหมื่นเนี่ย นี่ลุยอะไรเนี่ย
แล้วมึงซื้อพอปะ น่ะมีคนซื้อแล้วน่ะ
เอ้ยมีคนเดินละสวย เลี้ยว นะเลี้ยวจัดน้อง
เห็นปะ เออ ทำไมตลาดมึงดูเว้งเว้งจังวะ
นี่นี่เอาไอ้นี่ไปได้ด้วยซานโชเนี่ย
ไปซื้อพวก
อันนี้เอ็มเอ็มผมจะครบแล้ว
สิบแปดไหมสิบแปดอะถูกๆอะมันมีสิบแปดถูกๆอะแล้วมันก็ตีตีไอ้นี่เอาอะ ตีขึ้นหนึ่งเองอะ สิบแปดอะมันมีถูกๆอยู่นะพวกแบบเมสซี่พวกอะไรอย่างเงี้ยเมสซี่น่าจะแพงอยู่แต่ว่าพวก แฮร์รี่เคนอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่เคลียร์มาสิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
มันสิบแปดมันมีพวกสิบแปดอยู่
ไอ้ดึงงานไว้จัดไอ้เหี้ยมันอยากให้กูตีจัดเลยนี่หว่าอีเวน
เนี่ย โอ้ไม่มีใครขาย เนี่ยมึงซื้อเนี่ยแล้วก็ขึ้นสิบแปดไหม งบมึงน่าจะแค่นี้แหละแล้วก็บวกหนึ่ง คนจะไม่ติดไม่จำเป็นต้องเต็มหลอดบอลเลย
ใช่อะลง
อืม
สวยพี่เต้ยสวยพี่ พี่เต้ยพี่ทำให้ผมสานฝันให้ผมได้ตีแตกแล้วก็งอม
ไม่งอม แล้วถ้าติดอะมีแรงปะ
งอมจริงๆนะเว้ยถ้ากูตีแตกกูงอมจริงๆนะเว้ยคนดูกูงอมแบบงอมชิบหายเลยเว้ย กูอยากจะตายอ่ะ คืออะไรตีแม่งเลย ติดไปซะ ใช้เงินจนหมดอะ
User was moved to your channel.
บาททุกสตางค์คือหมด
เอามึงไม่มีแพ็คไหมมึงไม่มีการ์ดเน่าๆเลยเหรอบอล
ไม่มีอ่ะพี่
เอาแล้วดิ
เออ
ติดแล้วดิ น้องพี่
อืม
เทีย
อยากตีเต็มหลอดว่ะเว้ย
ก็บอกว่าเติมหมื่นหนึ่ง
มาคาราชี
เอายังไงอะบอล
ผมอยากตีเต็มหลอดอะลุง กลัว น่าจะมีไอดีสำรองนะฝากฝากตัวไว้เนาะฝากไอ้พวกนี้ไว้เนาะ
บอลที่รู้จักไม่ใช่แบบนี้นะ มึงยังบอกให้กูตีแบบว่าไอ้นี่เลยคือสามหลอดครึ่งอย่างเงี้ย
ได้ดิวะพี่
จัดไปน้องพี่
<laughs> พี่ผมไปฉี่ก่อนแป๊บนึง กลัว
มึงต้องฉี่แล้วไปกดด้วย ใช่ ได้จริงก็จะโดนทิ้ง ฝากไว้ที่กูไงไม่เอาเหี้ย แก้ไรเต้ย
ผมมาละ
ไอ้เต้ยเต้ยไอ้เหี้ยถ้าแบบกูซื้อถ้ากูซื้อเซนโค้ดไปมึงดันเอ็มให้กูหน่อยนะดันให้แม่งค้างไว้อย่างนั้นนะ
ถ้าเกิดผมตีแตก ถ้าเกิดผมตีแตกผมขอลาวงการฟีฟ่า
เวอร์ก็เกินไป
ลาวงการเลยแหละ
เกินไปบอล
ไม่มีเยื่อใยอะไรอยู่แล้วอะคนดู ถ้าผมตีแตกคือผมลาวงการฟีฟ่าเลยอะ
เอาดี
เออ ขายรหัสแล้วไอ้เหี้ยได้ได้หลายบาทอยู่
กูก็ไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะ
กลับเข้าไปสู่จี ที เอ Summer แล้ว พันร้อยเดี๋ยวเอ็มร้อยก่อนไหมยอมใจ
ไม่มึงดันแบบไอ้นี่พอดันแบบคิวเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
มาคัสแรดฟอร์ด แมนยูอาจจะไม่รักเขาแฟนคลับแมนยูอาจจะไม่รักเขาแต่ผมรักเขา เนี่ยท่านี้เดี๋ยวกูรอรอโอกาสรอพร้อมไหมนะ มาอีกสามทีกูเอาเลย คนที่สามที หนึ่ง สอง ลงประวัติศาสตร์ไหมลุง
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ใบแรกของเซิร์ฟ
มาคัส ลัชชี่ ไปไอ้สัส ไปมาลัชชี่บวกเจ็ดบวกเจ็ด
เฮ้ย
ไปเนี่ย ของกูดับเลยไอ้สัส เฮ้ยของกูดับเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยบอล เฮ้ย เฮ้ยบอล เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยติดเฉยสัตว์กูบอกแล้วว่ามันมาฉลองไปหมื่นหนึ่งบอลเลย
User in your channel timed out.
คอมค้าง ข่วยตีแล้วฟอร์ดติด ไอ้เหี้ยมันตีง่ายจะตายไอ้เหี้ยแล้วเฟลแล้วฟอร์ดอะข่วย เฮ้ยแต่ปีนี้มันเก่งวะ เอาไอ้เหี้ยใครแม่งเอาของกูไปเนี่ย ปีนี้มันเก่งนะมันมีเอ่อเนี่ยมันมีปั่นโค้งได้ดีอ่ะ มันมีปั่นโค้งได้ดีอ่ะเก่งนะ โหถ้าบวกแปดนี่ไม่คิดไม่ไม่นึกสภาพเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ถ้าไอ้บอลมันตีแปดติดอ่ะ ไอ้สัตว์บ้าจัด
User joined your channel.
ผมมาแล้วลุง ลุงผมมาแล้วครับลุง ผมเกิดลุงผมเกิดผมเกิดลุง
ของจริงปะ
ของแท้ลุงรออะไรฟีฟ่าเขาไม่อยากให้ผมลาวงการ เขารักผมผมเปลี่ยนใจมารักเขาแล้วเดี๋ยวเติมอีกเติมให้เขาอีก
ใจ
อะไรออย
ก็
ก็ฟีฟ่ารักกูกูจะเติมเขา
ต้องเติมบอลต้องเติม
เชี่ย เฮีย กูจะเป็นบ้าไอ้สัตว์ กูคลั่งไปแล้วอะตอนเนี้ย
เติมเติมอย่าให้เธอมองรักกันครั้งแรกที่เธอได้พบ
เนี่ย ห้องเป็นเฮียอะไรไม่ติด
เชียเอ็มยังแพงอ่ะไอสัตว์
ซื้อไหมครับลุง ลุงซื้อเปล่าลุง เฮีย ผมไม่รักฟีฟ่าจริง เข้าก่อน ได้ตัวเล่นแล้วอ่ะได้ตัวเล่นเลยอ่ะ <laughs> สตรีมมันหายป่ะคนดู มันต่อจากอันเดิมเหรอครับ มันต่อจากอันเดิมเหรอ ลุงครับมูลค่าทีมผมห้าสิบล้านล้านนะครับลุง ไม่ธรรมดาครับ เชียโคตรเก่งไอ้สัสเก่งจัดอะลุง วิ่งร้อยสี่สิบสี่ไอ้ยัดแค่ ล็อกแล้วกูล็อกแล้วครับกูไม่ไปต่ออะไรทั้งนั้นอะ ล็อกแล้วน้องพี่ล็อกแล้ว เฮีย อะไรเป็นเกมเหรอ โคตรดีใจอะ
เติมดิหมื่นหนึ่งอ่ะบอลเอาดิ
ถ้าแตดบวกแปดมัน มันวิ่งร้อยห้าสิบอะครับท่านผู้ชม เพราะมันบวกเจ็ดเนี่ยอันเนี้ย แต่ว่าอันนี้บวกแค่ห้าก็วิอันเนี้ยทองทองหมดเลยถ้าแต่บวกแปดมันจะวิ่งร้อยห้าสิบ
ไหนมึงเข้ามาดิสดิ
ครับพี่
กูบอกแล้วว่ามันติดเห็นไหมเชื่อพี่ยัง
จริงพี่จริงจริงพี่ชาย พี่ว่าฟีฟ่าเขารักผมไหมเขาทำแบบนี้ให้ผมอะ
รัก รักดิ
แม่งเลียวนี่หว่า คอมดับเลยอะไอ้ที่ตบโต๊ะคอมดับอะพี่ดูจอผมดิ
ไหนดูดิไหนดูดูแล้วฟอร์ดเลย
อันนี้แบบบวกเจ็ดอะดูในทีมมันร้อยสามสองอะ
โหยเฮีย
ก็เหมือนเล่นบวกเก่งๆอะ
ปล่อยฟรีมึงว่ามีคนซื้อปะ
แล้วพี่ ก็พี่ดูเนี่ย stat เนี่ย
มึงว่ามึงว่าปล่อยฟรีมีคนซื้อปะ
ไม่ได้ไม่ปล่อยพี่ทำไมอะพี่ผมรักมันนะ
ไม่สมมติถ้ามึงปล่อยฟรีมีคนซื้อปะ
ใครจะซื้อวะพี่
<laughs> เหี้ยอย่างเวอร์อะ เติมดิเติมดิหมื่นนึงอ่ะฉลองได้ดิ
พี่เห็นปะ วิ่งร้อยสี่สี่
มึงฉลองเปล่ามึงฉลองเปล่า
เดี๋ยวฉลองฉลองให้แต่เป็นวันหลังวันนี้ยังเงินยังไม่เข้าใจเย็นพี่
โอ้
โอ้ยเฮียมันโอนโคตรช้าของพี่รับเงินยังไงจากอันนั้นน่ะ
อะไรวะแล้วเกิดอะไร
จากไอ้นั่นอะจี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  จิจิ พวกคริปโตเคอเรนซีอ่ะ เฮียเมื่อคืนโดนบอลแล้วไม่เป็นไรเมื่อคืนเขาฟอร์มตกไม่เป็นไรครับ ผมรักแรดฟอร์ดทำไมผมรักเขา เฮียไปลองก่อนดีกว่าว่ะ
มาเดมาเดชวนมาเดมาเกมหนึ่งมาจะไปเล่นเกมยิงแมลงละ
ขออนุญาตลองกับอ่าคุณรีเบิร์ตนะ ว่าแรดฟอร์ดตัวเนี้ยคือโหดสมราคาห้าสิบเอ้ยสามสิบแปดล้านล้านหรือเปล่านะครับ ขอใส่เสื้อไอ้นี่นะ มาครับมาครับมามามา ดูมือดูมือดูมือ เดี๋ยวว่าเรามีฉลองเรามีฉลอง เรามีฉลองแน่นอนน้อง เรามีฉลองแน่นอน
มามา
จัดให้อันนี้ stream ผมต่อจากเดิมเนาะมันไม่มีนะ อย่าดูเด็โคตรเท่อะและชูนิ้วอะดูปีพี่มันแค่อ้าปาก ของผมเขาชี้นิ้ว โป้งโป้งโป้ง
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
อะไร เนี่ยแข็งแกร่งอ่ะแรดฟอร์ดอ่ะ เบียดอ่ะ ดูทุ่มโคตรแม่นอ่ะ
แม็กควาย
ทุ่มก็เอาอ่ะตอนนี้ทุ่ม
แล้วฟอร์ดมันอยู่ด้วยมึงไม่เปลี่ยนไปให้มันนะ
ดาโล
เออเปลี่ยนให้มันดิเอาวิ่งไปดินั่นน่ะ
ฟันเดอร์เบก
มึงจะเอาวิ่งไปไหนอะ
เฮ้ ย
พอสโค เล่นได้ดี
มันอยู่นู่นอะ
มือสั่นตอนนี้ผมมือสั่น
เป็นความคิดที่ดีที่จะใช้ด้านกว้างของสนาม
ผมดีใจ
บวกแปดไหม
แต่ก็ไม่ได้ผล
อะไรนะครับลุง
บวกแปดละ
ถ้าผมแปดลุงซื้อปะล่ะ
พอลสโคล
ร้อยล้านล้านอะเอาไหม
ไม่ซื้อ
ร้อยยี่สิบหกอะ
แรชฟอร์ด
ไม่ซื้อใครไปซื้ออะ
ร้อยล้านล้านลุงทำเอ็มประมาณห้าแสนนะลุง
คริสเตียโนโรนัลโด
อุ้ยแรดฟอร์ด
ลินการ์ด
มาคาราชี ไอตัวเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
โอ้ยเจสซี่ไอสัตว์ ไวขนาดนั้นเลยยังไงวะ
วาราน
ไหนลูคัสแรชฟอร์ดเอาแต่ first touch ดิ
แรชฟอร์ด
เย็ดเอา
ฟานเดอร์เบก
แต่ first touch ดิอ้าวเย็ดอุ้ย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 
ไงลง
ไม่น่าโดนใบเหลืองแค่ฟรีคิกเท่านั้น
ฟาวเดี๋ยวครับอย่างนั้นอะ แรดฟอร์ดเปิดมาแล้วชิตโน่
เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
เฮ้ย ไอ้นม อื
ลูกนี้เซฟได้
ม
เล่นแรชฟอร์ดไม่คุ้มเลยอ่ะบอล
พาบอลบุกขึ้นหน้า
อุ้ยจะยิงแล้ว
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เอาปั่นดิเอาเนี่ยเนี่ย ยิงดิ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ที่ดีของผู้รักษาประตู
อะไรอ่ะ ใช่เหรอวะอ๋อข้างไม่ถนัดไงเขาข้างไม่ถนัด
โอเว่น
มันใช่เหรอ
ไม่มีใครครองบอล จังหวะบอลสำคัญมากหลุดเข้ามา
มันใช่เหรอวะ
แรชฟอร์ด
เสียบอลอีกแล้วครับ
ลินการ์ด
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ไวจริงน้อง ไวจริง
ไว้เป้งป่ะลุง
โอเว่น
อืมปิด
บอลโค
ครับพี่ชาย
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู
ผลประกอบการเป็นไงวันนี้มีคนซื้ออะไรไหม
เอ่อมีแต่ทักมาต่อพี่ผมเลยยังไม่ได้ปรึกษาพี่อย่างเอ่อ
ตัวอะไรวะ
ดูก่อนนะ มีคนขอ
กองหลังจัดการได้เรียบร้อย
อองลีหมื่นห้าผมก็บอกว่าไปหาลองดูคนอื่นก่อนนะครับคุณมี
เมสันเมาท์
ถูกไป
คนหนึ่งอ่ะคุยคุยแย่มากเลยผมแบบว่ารู้สึกแบบ
ลุคชอว์
ใครวะ
เอามาดิกูคุยอ่ะ
เขา เขาเขา
เบสมาพี่ร้านเกมพี่
เขาบอกว่าผมผม
เออ
มาลาเซีย
เปิดไปสองหมื่นห้าใช่ไหมพี่
อ่า
ผมเปิดไปสองห้าเขาบอกว่า ลดหน่อยได้ไหมครับ แอล เอ็น เอ อองลีแอล
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
เอ็นถูกกว่านี้เยอะเลย ผมเลยแบบ
มันเกี่ยวอะไรอ่ะมันอยู่ที่ความแรงไอ้ควาย
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก
ถูกอันนี้พ่อมึงดิ
ไอบอลตีแรชฟอร์ดติดไว้
เล่นพี่ จริงเหรอพี่
บวกเจ็ด
เออบวกเจ็ด
จริงไม่ได้
ราคา
บวกเจ็ดบวก
บอลน้อง
สามสิบล้านล้านอ่ะ
เจ็ดตัวตัวของผมนะสามสิบแปดล้านล้านอ่ะ
พอลสโคล
บอล
รออะไรอ่ะพี่เกิดเด
ลินการ์ด
บอลทำสิ่งที่ควรทำดิบอล
อะไรนะ
โอเว่น
ไม่เอาอะ ก็เหมือนพีเอสไม่กล้าตีร้อยอ่ะ
ไม่หรอก ไม่มันบวกเจ็ดมันไม่ได้มีไว้ใช้
เอาเมื่อไหร่ที่พีเอสตีร้อยเดี๋ยวผมก็จะตีมันเหมือนกันแหละ
มันไม่เหมือนกันเว้ยร้อยมึงกับของกูอ่ะมันไม่เหมือนกัน
เอาของผมร้อยล้านล้าน
ไม่ของมึงร้อยละล้านมันซึ่งมัน
ตัวเดียวแพงกว่าทีมพี่ทั้งทีมนะ
มันตัวมันบั๊ก
ได้โอกาส
ไม่ไม่ bug แรดฟอร์ดเขาไม่ bug คือตัวตัวนิยมครับตัวนิยม
พอสโก
ตัวบั๊กบอล
ตัวนิยมไม่พักตัวนิยมตัว
นี่คือโอกาสหากพวกเขา
ตัวบั๊ก
นิยม
ได้
บอล
คือมันไม่เหมือนของกูไอ้เหี้ยของกู
ครองบอลก่อน
ไม่ไม่ no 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 no
มันมัน ใช้ใช้ stat เยอะค่าไหล ตีอ่ะ
no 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 no
มองหากองเชียร์
no no ของผมใช้ก็เยอะครับใช้เยอะ
หยุดดีมาก
ใช้ร้อยสิบเก้าไอ้เหี้ยหลับตาตียังได้เลยกูอ่ะ
เอาร้อยไม่บวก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 แปดมันใช้ร้อยยี่สิบสองนะแต่มันร้อยยี่สิบหกนะ
ของกูใช้ร้อยยี่สิบสี่บอล
เบ็คแฮม
เออของพี่มันโง่ไง
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
เออ
บอลฉลับกองหลัง
แต่เขาเล่นกันมาก็ร้อยอ่ะ
ออกแล้วครับเป็นลูกเตะมุม
อ่ะมึงก็โดนมาคนร้อยกูยิงหลายลูกแล้วนะ
ไม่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 โดนไม่โดน หลอกตัวเองหลอกตัวเอง
แล้วก็เคียซ่าเปิดไป
คริสเตียโนโรนัลโด
นี่อ่ะ
ห้าพันเขาก็ผ่านก่อนผ่านก่อนเยอะ
นี่อ่ะ นี่อ่ะราคาที่
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีโอกาสสวนกลับแต่โอ้โหโดนดักได้
อะไรอ่ะไอตะโคอุ้ยมาแล้วแล้วปอด
ลูกนี้สร้างจังหวะ
โอ้ เฮียจ่ายบอลโง่ใช่ไหม
เบ็คแฮม
ยังมีเวลาให้เล่นเพิ่มอีกสามนาทีในช่วงทดเวลานะครับ โอ้โหยิงลูกนี้ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
มาดิ
โอฮาน่านะไอ้เหี้ย
ผมว่าเขาเก่งว่ะคนดูโคตรเก่งอ่ะ
ใคร
แรดฟอร์ดครับ
ใครเก่ง มันไม่เห็นยิงกูเลย
พอลสโค
ก็มันไม่ใช่ตัวยิงมันเป็นตัวเลี้ยงตัวสับขาหลอก
มันปั่นได้มันปั่นได้มันมีปั่นอยู่ปั่นโค้งได้ดีอ่ะ
กรรมการให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลัง
ลินการ์ด
อ่ะแรฟฟอร์ดมึงกับแรฟฟอร์ดกูไหมมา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 
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มา
ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไร
มา
จะมีโอกาสใน
เลยโง่ชิบ
มา
ช่วงของ
หาย
มา
สนามแล้ว
มา มา
ฟังผมนะครับลุงผมขออนุญาตไม่คุยกับตัวเจ็ดล้านล้านนะ
ลุค ชอว์
ขออนุญาตไม่คุยกับพวกตัวเจ็ดล้านล้านนะครับพอดีสี่สิบล้านล้านอ่ะ
ลูกนี้ได้ยิง
ทีครับโทษทีโทษที
บล็อกได้สุดยอด
แม่งเอ็มบักไอ้เหี้ย
บักอะไรหรอครับบักอะไรหรอตัวเก่งครับ
แรชฟอร์ด
<laughs>
ตัวนิยมเนาะ
แต่ตัวกูขายได้นะ
ใช่พี่
ขายได้อะไรตัวผมก็ขายได้
สี่สิบล้านล้านนี่จ้างดึงเท่าไหร่
แล้วพูดมากทำไมอ่ะฮะ
หยุดได้ดี
<laughs>
ต้องจ้างดึงว่าตัวมึงอะ
โยนบอลมา
รออะไรอ่ะพี่
เป็นลูก
นี่อ่ะแร
สี่สิบล้านล้านอ่ะ
ยิงที่คมกริบ
ดฟอร์ดอ่ะ
ไป
เป็น
ดูดิ
ไหนอะ
เกมที่ดีมากคู่ขี้สูสีพวกเขาพยายามที่จะขึ้นนำให้ได้
ไม่มีคนดึงด้วยพี่สี่สิบล้านล้านใครจะบีเอ็มมา
ไม่มีใครชาติหมาเลยจะมีอ่ะแอดเมย์นู่นอ่ะพวกแอด
<laughs>
แรชฟอร์ด
เมย์อ่ะ
เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเขาทำได้
เด็ด
ลูกนี้ได้บอล
เนี่ยเขาเปิด เอ้ย
เอาไหวบอลมันเล่นเก่งขึ้นบอลมีแล้วฟอร์ดแล้วอะ
ฟานเดอร์เบก
เฮ้ยแล้วทำไมตัวมันเบียดแรงอย่างวะไอ้โล้นเนี่ยใครอ่ะ
แรชฟอร์ด
ปริดานไงน้อง
ปรินานไง
ไปแม่งเบียดโคตรแรงเลยเฮียโรนลโดผมมันไม่ใช่ตัวบางเหมือนโอเว่นพี่ไหมโรนลโดผมแข็งแกร่งร้อยสามสิบนะ
วารานแย่งลูกกลับมาได้ครับ
ลินการ์ด
พวกเขากำลังพักสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
โอ้ ยแต่ละตัวแม่ง โอ้โห
ได้โอกาสรอดแล้ว
ตัวอะไรครับจะได้ไปซื้อมาเล่น
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
แรชฟอร์ด
ครับลุง thanks for donation
อืม
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
พอสโคล
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
ขอบคุณครับลุง thanks for donation ครับลุง
โอ้โหโชว์ความเป็นผู้รักษาประตูที่ดีเลยเลยครับกับปฏิกิริยาในการ
ฮะ
ตัวอะไรจะไม่ได้ซื้อมาเล่นอันนั้นอะ
เซฟจังหวะนี้ ที่ยังทำให้เกมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
จับบอลคืนให้เขาอะตัวอะไรอะ
แรดฟอร์ดครับ เขาทำแบบจำลองในชีวิตจริงครับพี่
แรชฟอร์ด
เฮ้ย
เฮ้ยเย่
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้ล้ำหน้า
เอ้าโหล้ำโรนโดจะได้ปัดอยู่แล้ว
ถ้ามึงไม่กดท่ามันจะได้นี่ได้ไหม
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุง
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
แต่อาจจะยิงยิงอย่างเดียวอะ
ยิงโอนาน่าผมนี่วิทางบอลยิงผ่านโอนาน่า
อ่ะไป
เฮ้ยหยุดมาเดี๋ยวนี้
โอ้เขาผ่านไปแล้ว แล้วผู้รักษาประตูก็
<laughs> โง่
โอ้โ
เก็บได้
โง่มาในชีวิตจริงเลย
หเยี่ยแม่งรวบขา
เฮ้ย
สกัดได้แบบแม่นยำ
โอ้โหสวยแล้วกู
โอกาสมาถึงแล้วลินการ์ดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ต่ำแม่งอยู่อยู่ถูกเวลาจัดอะไอ้เหี้ยเนี่ยยืนตำแหน่งโคตรดีอะ
Thanks for donation นะครับ Thanks for donation
เล่นได้
ลุง
ครับ
ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
บางทีกองหลังนี่ก็ต้องพึ่งพาโชคอยู่เหมือนกันนะครับแต่คราวนี้โชคไม่ดีเอาซะเลยครับ
เฮ้ย ผมยังไม่เคยเห็นตัวสี่สิบล้านยิงเลยเพจ
บอลตกใส่เท้าฝั่งตรงข้ามพอดี
เป็นเป็นยังไงพี่
เออกูก็อยากเห็นเหมือนกันอะ
หลังจากที่พวกเขาถึงบุกอยู่นานสิ่งที่พวกเขาขาดไปคือความคมตอนนี้มาถึงแล้วครับ
มันเอายิงยากพี่เราเล่นแรดฟอร์ดพี่ยังยิงมันไม่ได้เลย
และนั่นน่าจะทำให้ปลุกทั้งความมั่นใจและก็ความตื่นเต้น
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะเดี๋ยวปั้นให้ดู
ทำเด
ในเกมนี้ขึ้นมาได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวปั้นให้ดูมา
ทำเด
พาบอลบุกขึ้นหน้า
เนี่ย
อ่ะ
ยิง
ปั้น
เดี๋ยวทำให้
ได้เฉียบ
อะไรครับ
ดูเดี๋ยว
ขาด
ไม่ไม่บอกก่อนปั้น
ปั้นให้ดู
ลูกนี้ได้เตะมุม
อะไรปั้นอะไรดินน้ำมันหรอหรือแรดฟอร์ด
ไม่เดี๋ยวปั้นแรชฟอร์ดให้ดูเอา
เอาไม่ไปผมว่าพี่ควรเอาเวลาไปปั้นดินน้ำมันอะถ้าจะปั้นมันอะ มันตัวเลี้ยง
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
เตะมุมโดยคริสเตียน อิริกเซน
ลินการ์ด
ทำดิทำดิทำดิ ทำหน่อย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 พี่
กำลังเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมแล้วก็นำมันแค่ประตูเดียว
ไปไหนพี่ชาย
ทีมเร่งอย่างหนักแล้วครับเมื่อได้เสียงเชียร์เสียงกระตุ้นจากแฟนๆ
ว่าไง ว่าไง
ในช่วงเวลาที่เริ่มหมดไปทุกทีนะครับ ขึ้นอยู่กับพวกนักเตะแล้วว่าจะตอบสนองได้แค่ไหน
ยิงแม่งอย่างเงี้ย
เก็บไว้หมดแล้ว
โอ้โหเป็นการเซฟมหัศจรรย์จริงๆครับยิงมาเกิดในช่วงท้ายเกมแบบนี้ยิ่งล้ำค่าสำหรับทีมขึ้นไปอีกครับ
โอกาสมานะเหมือนในชีวิตจริงนะ อ๋อเขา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 
เตะมุมโดยคริสเตียนลิเซน
แรดฟอร์ดอยู่ไหนอะ เฮ้ยลัชชี่อยู่ไหนอะลัชชี่ไม่มีได้ไงอะโอ้ เอาสูตรนี้แล้วกัน พอกูออกมาเนี่ยชอบชอบ มามามานี่มา โอ้ยโอ
ทุกอย่างเกือบจะ perfect แล้วนะครับแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปเท่านั้น
้ ย ก็กลัวนะนั่นน่ะ
เอาชนะแนวรับในจังหวะขึ้นโหม่งได้แล้วครับแต่ก็สะบัดได้ไม่แม่นเอง
เฉย
ก็เฉยๆทำไมอ่ะก็กลัวเด็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดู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  จะดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย พี่ทำอะไรอ่ะ
มึงดึงเสื้อกูไงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอยากได้เสื้อจัด
พี่ก็เอามันยิงไม่ได้ถูกไหมล่ะพี่ชาย อ่านอนหลับฝันดีอ่ะวันนี้หนีไปนอนพี่ให้ผมไปหนีไปนอนแล้วพี่ไปเล่นเกมอื่นเถอะ
ทำอะไรสิ่งที่คนทำในบอลน้อง
มันไม่ใจหรอกใจมันปลา
หนีไปนอนคนดูคน
อืม
ซิว
คนดูผมหนีไปนอนละ
อย่างเงี้ยคือใจไม่ได้จริงอย่างเงี้ย
ก็พี่เอสไม่ตีร้อยอ่ะ
เนี่ย
ตีดิร้อยอ่ะตีดิ
มึงตีแล้วฟอร์ดเดี๋ยวกูล่อร้อยโชว์เลย
ถ้าพี่ตีร้อยผมรอแรดฟอร์ดเหมือนกันเลย
มันเหลี่ยมเหลี่ยมไม่เลียว
ไม่เลียวไม่เลียว
ร้อยพี่เท่าเอางี้ร้อยพี่เท่าไหร่ครับร้อยคุณเท่าไหร่คุณเอส
ไม่เลียว
ร้อยคุณเท่าไหร่
อ่าให้ดู
ไหนผมดูร้อยคนนี้ไหน มาโกร้อยเนี่ยโอ้มัน stat เท่ากับแรดฟอร์ดเลย
เท่ายังไงบอล
เท่ากัน
ใช้ร้อยสองสอง
ก็ใช่ไงแรดฟอร์ดผมก็ร้อยต่อสองเหมือนกันตีขึ้นแปดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เท่ากัน
เออว่ะเท่ากันว่ะ
บอกแล้ว
แต่ stat ต่างนะ
แต่ว่า ตะตะ stat เท่ากันแต่
อ่ามึงดูส
ต่างที่ราคา
อ่ามึงดูมึงดู
ดูอะไรคุณแอคอะไรอ่ะ
อ่ามึงดูดิ
อ่าอ่าไหนไหนไหนดูหน่อยไหนดูหน่อย
ของมึงเหมือนกูไหม
ไหนนับนับที่ทองกี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าอันอ่าไหนไปดูแรดฟอร์ดดิ
ห้า หนึ่งสองสาม
เอาแบบเนี่ยเดิม
สี่ห้าอ่ะห้าของ
ๆก็ห้าอันแบบไม่อัพห้าอันแบบไม่อัพเอาไปดูเนี่ยพี่ไปดูแรดฟอร์ดดิอ่ะ พี่ไปดูแบบในร้านอะแล้วพี่แบบกดแบบไม่นับมันอะ พี่ดูพี่ดูแค่นั้นแหละพี่ดู เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ย
หกเจ็ด
หกเจ็ดห้า
เออ
ห้า
แต่มัน
แล้วก็
ห้า
ไม่เหมือนกันห้าเท้านะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งไปดูดูห้าเท้าแต่ไม่แต่ราคาร้อยล้านล้านคุณเอส
ห้าเท้านะ โอ้ปัญญาอ่อนใครจะซื้อมึงใครจะซื้อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาก็ก็ก็โหดนะครับร้อยล้านล้านนะครับ
มึง
ไม่
ใครจะซื้อ
ผม
เกี่ยวไม่เกี่ยว
มึง
คนดูพี่หนีนอนก่อนเด้อน้องเด้อพี่ไปนอนกอดหมอนก่อนเด้อน้องเด้อเดี๋ยววันนี้ไปดูใครดีเนี่ยไปไป ไป ดูคุณเอสรีเบิร์ตแล้วกันนะ
มาอีกแล้วทัวเย็ด
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
yes นะคนดู yes yes อย่าลืมคอนเซปต์เราน้อง อ่ะน้องเจอกันน้องทัวร์เย็ด เหล่าชาวเย็ดทุกคน เมื่อวานมีในกลุ่มใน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 กลุ่มในกลุ่มผมมา
มาตีได้ตีมาดิ
Dispense peace with the ultimate weapon.
ลงมี แบบเอาดอกไม้ธูปเทียนโพสต์ลงอ่ะบอกไว้อะไรให้ทัวร์เย็ดที่โดนแบนเป็นสิบยี่สิบคนอ่ะ
ได้เหรอ
เขางอมกันเออพี่ไปแบนทัวร์เย็ดเขาบอกปกติก่อนนอนดูฟีฟ่าลุงยันเที่ยงตลอดลุงแบนอย่างเงี้ยลุงไปทำเขาทำไม โอ้ไปทำทัวร์เย็ด
เฮ้ยเบียร์กูไม่เห็นโพสต์อะไรแบบนั้นเลย
มีกลุ่มรูปเปอร์ซีจีอ่ะ
แป๊บนึงหมากูเห่าอีกแล้วไอ้เหี้ย
อีกละ